ดังกระฉ่อนพิธีกรหญิงฟุตบอลยูโรเผลอเปิดไซเรนหวิวขณะดำเนินรายการเอาซะชาวเน็ตทั่วโลกเมาท์มอยกันใหญ่ลีลารุ่นใหญ่ โซเชียลฮือฮาเฟอร์รารีโชว์ช็อตเด็ดสุดหวิวออกอากาศเปาลาเฟอร์รารีพิธีกรหญิงของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งของอิตาลีกลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์หลังผู้ชมเชื่อว่าเธอเผลอโชว์ของสงวนโดยไม่ตั้งใจระหว่างดำเนินรายการหลังเกิดเหตุการณ์นั่งไขว่ห้างเรดเอ็กซ์ระหว่างจัดรายการเกี่ยวกับศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบแบ่งกลุ่มที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพเฟอร์รารีถูกนำไปเปรียบเทียบกับดาราดังอย่างชารอน สโตนในภาพยนตร์เรื่อง Basic Instinct เจ็บธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอย่างไรก็ตามเฟอร์รารียืนยันว่าเธอสวมกางเกงในต่างจากสโตนในภาพยนตร์ ภาพที่เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์เฟอร์รารีพิธีกรของสถานีโทรทัศน์ อาร์ เอ ไอ สวมชุดกระโปรงยาวสีดำนั่งไขว่ห้างจัดรายการระหว่างนั้นมีช่วงหนึ่งเธอยกขาสลับข้างและผู้ชุมนุมบางส่วนก็ช่างสังเกตอ้างว่าเห็นของลับของพิธีกรวัย หกสิบ ปีอย่างไรก็ตามพิธีกรข่าวผู้มากประสบการณ์ออกมาสยบข่าวลือระบุว่ามันเป็นที่พูดถึงไปทั่วพวกเขาใช้ วี เอ อาร์ สำหรับเหตุการณ์นี้มากกว่าในสนามฟุตบอลของศึกยูโรเสียอีกเธอกล่าวมันเกิดขึ้นแต่ไม่มีอะไรร้ายแรงผู้ชุมนุมบางส่วนอ้างว่าเห็นรอยสักรูปผีเสื้อด้วยแต่เฟอร์รารีบอกว่าฉันรับประกันเลยว่าฉันไม่มีรอยสักรูปผีเสื้อฉันไม่ชอบบินสูงเท่าไหร่เธอกล่าวติดตลกในเรื่องที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับสโตนในฉากการสอบปากคำอันโด่งดังในภาพยนตร์ Basic Instinct ซึ่งมีฉากการโชว์ของลับคล้ายๆกันเฟอร์รารีตอบว่ามันเวอร์ไปหน่อยเธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงเซ็กซี่ที่สุดในโลกและในวิดีโอที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางนั้นมันเป็นเรื่องที่พูดเกินจริงไปมากเพราะฉันสวมกางเกงในชารอน สโตนไม่สวมกางเกงในในฉากนั้นอีกด้านหนึ่งสำหรับฉันฉันชอบป้องกันสุขภาพและสุขอนามัยอยู่เสมอเธอกล่าว